ตอนนี้เราอุ้มตอนนี้เราอุ้มอยู่ไหมถ้าไม่มีใครอุ้มหรือว่าเกมมันยังหยุดอยู่ไปไปนี่ไว้ก่อนเลยไปทำได้
ไอตัวนี้หรือเปล่าไอตัวนี้เปล่าที่มันเอาพี่ตั้งแต่
หัวแดงว่าเออ
เอาแต่ไปทำให้มันมา
ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า
ไม่ได้บังขึ้นรถ
ไปด้วยแดงไปด้วยแดง
ไปเลยลงไปไปลุงต้องเห็นหลักฐานฮาจริงลุงจะดูหลักฐานหรอผมส่งให้
ส่งมาเลยส่งมาดูเลย
ในในในดิสอะไรดิส
หรือว่าเราจะเรียกมาคุยกันก่อนไหมเรากับเขาคุยกันก่อนไหมไปให้เขาเรียกเด็กมาให้
ได้นะ
นายกก็ได้ เออเอาแค่คนผิดอ่ะเพราะเดี๋ยวนายก
แล้วไม่เราไปถึงนายกก็ยังไงอ่ะก็ให้อภัยขอโทษขอโพยกันเยอะ
เออว่ะก็จริงว่ะ
มันไม่ได้ดิลุงมันคนเราผิดมันมันมันไม่มันไม่ควรจะกินกระโทษหรอกครับ
อ่า
อ
ออกออกกันย่าออกกันย่าออกกันย่า
ไปไหนครับให้ออกไปไหน
ไม่น่าเล่น
ทีซีครับยากัน
ทีซีทีซี
มาทีซีเอายาเอาเงินแดงมาค้ำยากันด้วย
มีเงินแดง
มีก็เออนั่นแหละตายดับหน้าบ้าง
เออขอด้วยนะติ
ส่งมาที่ไหนอะ
อ๋อเมื่อกี้ผมลงไปในดิสอะในดิสส่วน
การส่งต่อคนที่ไม่เล่นดิส Discord ด้วยเนี่ยนะ
แล้วผมจะส่งให้ลุงทางไหนอะในเฟซก็ลุงก็ไม่เห็น
ทำไมไม่เห็นในเฟซกูเล่นเฟซ
อ้าวก็ลุงเปิดหน้าจอหลักเลยอะเฟซอะ
แล้วมันช่องของใครอ่ะคนเนี้ย
ไม่จ้องที่เขา stream ในเซตคิงหรอมั้งถ้า stream ในเมือง
ลงไหนกันพี่ลงไหน ในเบลล่างเคลียร์เคลียร์กันเสร็จแล้วโอเค
มาดูช่องไอ้แฟงเหรอ
ใช่แฟงมัน
แล้วใครเป็นคน cap วะ
ดาบ
ไอ้เหี้ยมันมีเวลาว่างขนาดนั้นเลยเหรอ
นายกว่าไงครับเรื่องที่แฟงครับแล้วแฟงไปไหนแล้วอ่ะนายก
ครับเดี๋ยวกำลังอันนี้อยู่สักครู่นะครับ
มันมีเวลาว่างขนาดนั้นเลยเหรอ
มีพี่ผมคนนึงเขาเหมือนจะไม่สบายใจแล้วถ้าถ้าไม่ได้โดนลงโทษหรืออะไรอ่ะผมก็เลยมาตามเรื่องให้พี่ผมพี่ชายผมไงเขาเซ็งๆน่าจะเซ็งๆเรื่องนี้ด้วยมั้ง
โดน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 อยู่แล้วครับถ้าตามหลักฐานมาหลักการคือ
ยืนยันตัวตนใช่ไหมครับ อ๋อ อันนี้เรื่องเรื่องถึงนายกเลยไหมครับประชุมกันอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ถึงเรียบร้อยแล้วครับดูหลักฐานเรียบร้อยแล้ว
อ๋อโอเคไปงั้นลุงก็เราก็ไม่ต้องตามเรื่องอะไรหรอกเพราะเพราะว่าหลักฐานมันชัดเจนจัดเลยลุงลุงดูหลักฐาน แบบ
เห็นแล้ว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 
มันแบบดิ้นไม่รอดเลย ทำไม
เลเวลทะเลทรายอ่ะต้องไปน่าจะไปเช้ากับเพื่อนอ่ะ
ทำไมไม่ระบุระบุตัวตนว่าไม่ระบุตัวตนว่ามันยากขนาดนั้นเลยเหรอ กูด่าจริง
ต่อต่อลู่ทางกันนี่ก็ขยันต่อ
ไม่มันมันยากอะไรขนาดนั้นนะ
มันไม่มันไม่ไม่ไม่เป๊ะเลยนะมันไม่เป๊ะเลยนะตัวนี้
อยากดูอ่ะให้ดู
แอคเคาหลักเลยเนี่ยโอ้โหลั่นเปล่าอาจจะลั่นเปล่า มาแว็บเดียวเท่านั้นอ่ะ ไม่เรื่องนี้ด้วยเหรอมั้งอติมันตอนแรกๆเข้ามาตอนสองทุ่มมันเจ็บงอมจัดเลยโดนอภิธิหารอะไรของมันก็ไม่รู้ว่า อติ
อยู่ในกันตอนนี้ออกคุกมาแล้ว
ก็เลยแบบ
เออครับยาใช่ไหมเอาไปหา
ไม่มีตังค์ พี่เต๋พี่เต๋อยู่ในวอลป่ะพี่เต๋ พี่เต๋
มันหายไปแล้วอ่ะไม่รู้ทำไงอ่ะ มันหายไปแล้วอ่ะ
โอเค
เอาเจอละ
กำลังไปนะขอรีของเลเวลทะเลทรายนึง
ได้พี่ได้พี่
หมดตัวเลยว่ะ
เออของหมดเลยตอบเลย ของน้อยจัดเลยว่ะ
มันน่าจะไม่ยากนะ ไม่ยากยากอะไรอ่ะ มันยากอะไร
ไม่ระบุตัวตน
เนี่ยมันคลิกเดียวเนี่ยเนี่ยเข้ามาเนี่ยมันคลิกเดียวจริงๆเนี่ย
พี่ตีอยู่ไหนอ่ะ
มันยากอะไร
ไปไหนกันแล้วอ่ะฮัลโหล ฮัลโหล
ดีซีดีซีดีซี
โอเคโอเคเอ้าก็มันก็ยังอยู่นี่ กำลังไปกำลังไป แต่มันน่าก็จะน่าจะรู้ตัวแล้วหรอกว่าจะโดนเนี่ย
พี่พอแล้วพอแล้วอารมณ์เกมอารมณ์เกมอย่าอารมณ์กูดิ
มึงทำให้กูเป็นอารมณ์มึงกับกูเนี่ยสัตว์
ไอ้พี่ตีผมผมตามให้แล้วนะพี่ตี เขาเขาบอกว่าเขาเห็นรับเรื่องแล้วอ่ะ ยินปะเนี่ยพี่ตี
เออเออไอ้แฟงเขาบอกว่ารับเรื่องแล้ว
เออเขาถ้าตามที่หลักฐานมาก็
เขารู้ตัวไปแล้วไงเขารู้ตัวไปแล้วไง
ดูได้ไงเขารู้ตัว
ไอ้คนทำมารู้ตัวไปแล้วนี่
มันไปไหนอ่ะ
คนทำไม่ใช่มันรู้ตัวเองมันรู้แล้วว่าแบบเราเราจับได้เข้าใจปะ
ใครมั่ว
ไปแล้วดิ
ที่กูเปลี่ยนเพราะกูงง
ปิ๊งนะดิ
ก็ได้ว่าอุ้มหน่อยที่ผมจะออกคุกอะตรงตู้ตรงตู้พี่ตรงตู้ตรงโต๊ะตรงโต๊ะ
ไอ้แบงค์ไอ้แบงค์แล้วแล้วมึงมึงมึงเป็นคนจับเองเหรอหรือไง
ไหนแฟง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 อุ้มหน่อยกูจะออกตู้กูจะออกกูจะออก
ไม่ มึงไม่มึงผิดสงสัยหลายครั้งแล้วเหรอมันมันคือใครอ่ะมันมันคือใครอ่ะหน้ายังไง
อุ้มดิแฟง
ไอ้ผมกดอุ้มแล้วพี่
มันหน้ายังไง
มึงมึงปรับเป็นระบบศพ
จัดเอ้ยมันเก่งจัดเลยนะลุงมันจับมันจับเองอ่ะ
ใช่ใช่คนอุ้มมาตินปะ
ไปตรงโต๊ะไหนพี่ชาย
ไม่แน่ใจครับแต่ว่าผมไปแอบแล้ว
มันมันแต่งตัวยังไงอ่ะผมมันสีอะไร
ก็คือก็คืออย่างนี้ครับผมผมไปแอบแล้วก็ เพื่อนคนอื่นไปแอบใช่ไหมครับตอนประมาณสองสองทุ่มจะสามทุ่มมาครับ พอพอเสร็จแล้วทุกคนก็บอกว่าเอ้ยโดนเจอโดนเจออะไรแบบเนี้ยครับโดยที่พี่ตีอะโดนเจอโคตรบ่อยแล้วผมก็โดนเจอครับ แบบแล้วผมก็เลยสงสัย
ที่เขางอมมานะตอนตอนที่พี่เข้ามาสองทุ่มกว่า
ใช่ใช่ใช่แบบแล้วแล้วผมก็สงสัยผมก็เลยเปิดโทรศัพท์แล้วก็เข้าไปจิ้มดูอะพี่แล้วผมสงสัยชื่อใครผมก็นั่งจิ้มทีละคนเลยพี่แล้วผมก็ไปเจอพอดีใช่ใช่พี่
โอ้มึงจิ้มเป็นร้อยเลยนะ
มึงไม่เงียบเลยเหรอมึงไม่เงียบเป็นแบบ
ไม่ไม่เงียบพี่ผมก็เปิดเพลงแล้ว
เหรอ
ไม่ผมแอบอยู่ด้วยไงพี่ผมแอบอยู่ด้วยคนเขาก็คิดว่าผมแอบเฉยๆไงพี่
โอ้กูคิดว่าดาบมึงเจอเฮียแต่ตัวเองเจอสัตว์ของจริง
ใช่
เฮียสุดจริงอ่ะ
เรื่องเอง
มันเอ๊ะมันเอ๊ะมันเอ๊ะ
ใช่ใช่มันแปลกๆครับพี่ ทั้งทั้งพี่ตีทั้งคนอื่นพี่โดนหมดอ่ะ โดนหมดอ่ะพี่ทุกคนอ่ะ
เอ๊ะมันเอ๊ะ
ออกคุกสอง
แปลกๆอ่ะ ตอนแรกผมก็ไม่กล้าแจ้งไงพี่ผมไม่รู้ว่าต้องทำไงเพราะผมไม่ไม่ไม่เคยแจ้งไงพี่
ต้องลงโทษมันไม่งั้นมันไม่ได้แบงค์มึงอย่าคิดแบบนั้น
อันนี้มัน stream snipe
stream snipe ร้ายแรงแบงค์มันไม่ใช่เรื่องเล็กๆไอ้เหี้ย แต่เสียงแกตีโคตรงอมมาตอนนี้มาสองทุ่ม
หนึ่งนาทีพี่
เสียงงอมจัด
ไม่ถึงสิบนาทีอะพี่พี่ตีอะโดนอีกแล้วโดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว
อย่างเดียวอะ
จุงจำตอนปั๊มไม่ปั๊มมันเฉยปั๊มมันไม่มีอะไรหรอกปั๊มอ่ะมันเฉยๆครับ ปั๊มมันไม่มีอะไรหรอกมันขับผ่านมันเจอได้เคสกดพอดีไงเจอรถเพื่อนกดพอดีมันเป็นไปได้หมด มัน timing ได้อันนั้นอ่ะ อันนั้นมันคือ timing ได้
เพิ่มเวลาคุกเพิ่มเวลาคุก
รอเซตรายใหญ่เราเล่นเหมือนเดิม
ออกแล้วพี่ขอบคุณครับพี่โย มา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  พร้อมแล้วพร้อมแล้ว ฮาคิอยู่ที่เว้นนะพี่
ได้ได้ไปได้ไปได้ไปได้ชิวชิวลุงมีข้าวอ่ะ เอาให้เอาข้าว
มีมี แต่ไม่มีกาแฟมีกาแฟปะ
มีมีลุง
กาแฟกับสเปรย์ หกสี่สี่
เปรย์หมด
มีใครมีสเปรย์ปะ
มีหลอด
ลุงมีมีมี
หลอดด้วยนะ
เดี๋ยวแป๊บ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 
อุ้มไม่มีหลอด
หกสี่สี่
พี่มีใครเอากระสุนไหมพี่ผมจกมันมาได้
หมดไปแล้วไอ้แฟงเอาไปแล้วครับลุง
สี่แม็กอะ
แฟงมาดิ
ให้ลุงดิให้ลุงดิ
แฟงเอาไม่ไม่ไม่เอาสเปรย์สเปรย์กระสุนกูมีแล้ว
กระสุนไม้พี่ก็ได้แฟง
ได้
พี่เลขหนึ่งหกหนึ่ง
พี่เรียกอะไรพี่
หนึ่งหกหนึ่งหนึ่งหก แหลกนะเนี่ย
ได้นะ
อยากเล่นแหลกเลย อยากเล่นแหลกกันเนี่ย
ทำไงได้
แต่ถ้าเราไปแล้วก็ อาตี๋เอาแก๊งอะล้านเปอร์เซ็นต์อะมันน้อยใจแน่นอน